เมืองทิพย์การละครภูมิใจเสนอละครสองทุ่มตอน ลุงป้อมพร้อมเป็นนายก กานต์กนิษฐ์กราบลาพรรคพลังประชาป้อม ทิพานันกระโดดเกาะพรรครวมควายสร้างตูบ ขอให้ลุงป้อมโค่นไอ้ตูบได้คะแนนนำนะครับ พรรคเพื่อป้อมพร้อมลงเลือกสู่สนาม กานต์กนิษฐ์สสงามเลิกถามหา ออกจากพรรคประชาป้อมโบกมือลา ไปนะลุงเดี๋ยวชาติหน้าค่อยเจอกัน กานต์กนิษฐ์เคยมีข่าวเกี่ยวกับผัว เรื่องข่าวข่าวรักมัวซัวรักแปรผัน ผัวไปหาผู้หญิงอื่นแสนกดดัน โหวตให้ผัวออกจากบ้านนานเป็นปี จะใครเล่าเขาก็คือบักชัยวุฒิ หุ่นขาวสูงหล่อผ่องผุดหน้าตีตี อยู่เพื่อลูกทั้งสองคนก็ยังดี ประชาป้อมพรรคแห่งนี้เป็นพยาน ขอย้ายมาหาอุ๊งอิ๊งหญิงใจแกร่ง แม้ตั้งครรภ์ก็ลงแข่งเยี่ยมชาวบ้าน มึงคิดดูต้องอดทนสร้างผลงาน เพราะไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง พ่อโทนี่และน้องสาวคือยิ่งลักษณ์ ส่งแรงใจเคยฟูมฟักสาวทรงเครื่อง เด็กในท้องของอุ๊งอิ๊งแสนรุ่งเรือง ปู่ย่าซื้อทองสีเหลืองประดับกาย แถมต่อสู้คู่กับแม่สู้ในท้อง บอกตรงๆกูแอบมองแอบสงสัย หากอุ๊งอิ๊งเป็นนายกประเทศไทย มึงรอดูอุ้มลูกชายเข้าสภา เหมือนสสนิวซีแลนด์ที่เลี้ยงลูก ประธานเห็นก็พันผูกยามเห็นหน้า เจ้าหนูน้อยดูดนมเก่งนอนหลับตา ท่านประธานแสนหรรษามาอุ้มชู ส่วนคุณพ่อของหนูน้อยฝอยจนจบ อภิปรายหลายคำรบดังเข้าหู ท่านประธานกล่อมเบบีแก้มฟูฟู คนทั่วโลกหันมาดูกูก็ฟิน กูฟันธงแลนสไลด์ได้แน่ๆ ส่วนพรรคป้อมร้องงอแงลงไปดิ้น ส่วนพรรครวมควายสร้างตูบน้ำตาริน ประชาป้อมขอย้ายถิ่นแยกออกไป นโยบายคือเข้าได้กับทุกพรรค หัวหน้าป้อมพร้อมกราบตักบอกยังไหว เดินยอกแยกเหมือนนกฮูกอ้วนได้ใจ ตาหยีหยียิ้มสดใสป้อมใจดี คนรักป้อมยอมทุกอย่างเห็นชัดๆ ที่แน่ๆธรรมนัสไม่ยอมหนี ป้อมแก่มากใกล้ตายหาสิ้นชีวี ยังห่วงใยประชาชีศรีกลา โถโถโถเจ้าพระคุณช่วยป้อมด้วย รองนายกดูป่วยป่วยเดินสับขา เกาะหัวไหล่รอปอพอเดินตามมา กูแนะนำให้ขี่ลาหรือม้านิล จะได้เป็นยอดมนุษย์สุดสาป้อม เลิกเกาะไหล่เดินท่อมท่อมเหมือนยุคหิน ขี่ม้าเลยเข้าสภาสั่งม้าบิน หมูขี่ม้าใครได้ยินฟินเวอร์วัง มิติใหม่ได้นายกที่บินได้ สู้นะป้อมสู้ต่อไปอย่าสิ้นหวัง ก่อนตายห่านสารตำแหน่งเอาให้ดัง ปล่อยอีตูบเกาสังคังนั่งเป็นควาย คนแอบเชียร์นายกป้อมเคยซ้อมไว้ ลองฝึกงานลองเป็นใหญ่เท่เหลือหลาย ศาลตัดสินให้อีตูบอยู่ต่อไป ป้อมกลับบ้านนอนร้องไห้ยายแกล้งกัน เกิดมานานผ่านกี่ฝนผ่านกี่หนาว เป็นตัวรองแม่งโคตรเศร้าชักไม่ขัน โดนเหยียบหัวให้คนปีนสามพันวัน มาบัดนี้ขอสานฝันด้วยตัวเอง ขึ้นเวทีใครอยากให้เป็นนายก มีเสียงเชียร์จากแม่ยกดูหรงเหรง เชียร์กันเองชงกันเองแสนวังเวง สร้างรอยยิ้มให้คนเก่งวงสุวรรณ กลอนตอนนี้มีประเด็นเห็นนายก คืออุ๊งอิ๊งมังกรหยกนกสวรรค์ ส่วนพิธาก็หน้าเข้มวางเดิมพัน ธนาธรฝากความฝันบอกมั่นใจ ส่วนตัวกูเอาลูกเต๋ามาเก็บกอด หากลังเลก็ยืนหยอดออกพรรคไหน เหมือนไฮโลสูงคือแดงพรรคเพื่อไทย ต่ำคือพรรคไก่ก้าวไกลได้สองทาง คือความจริงกูจะเอาทั้งสองพรรค โลภไงมึงหนึ่งคือยักษ์ที่แปลงร่าง หนึ่งคือไก่ใจสิงโตชูเล็บกลาง ส่วนอีตูบนอนแช่ร่างอยู่ใต้ตม เมื่อไหร่หนอวันเลือกตั้งจะมาถึง ลุ้นตัวโก่งใครที่หนึ่งแต้มสะสม กลอนตอนนี้ห่วงลุงป้อมหุ่นกลมกลม ธรรมนัสรอชื่นชมก้มกราบตีน จบตอน ลุงป้อมพร้อมเป็นนายก กานต์กนิษฐ์กราบลาพรรคพลังประชาป้อม พิพานันกระโดดเกาะพรรครวมควายสร้างตูบ ขอให้ลุงป้อมโค่นไอ้ตูบได้คะแนนนำนะครับ ทิศเขียนฟาดพิฆาตโดยกวีประชาชนกระวนประชาซี